Воображение. Воображение.
คงจะไม่ไปไหนจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ baby เธอมันร้ายเกินเธอทำใจฉันกระวนกระวายคิดจะเลิกรักกี่ครั้งมันก็ทำไม่ได้บอกเธอบ่อยครั้งที่ทำกันเกินไป
ภรรยาจ๋าสามีทั้งหลายขอน้อมถวายเงินที่ได้มาเพื่อประโยชน์และความสุขของภรรยาในความทุกข์ของสามีสาธุ
3, 2, 1, go.
My baby, my treasure, I swear my forever. My baby, my treasure, I love.
DJ Nansuya.
ห้องนี้มีสิ่งที่เราจะต้องทำใครเขามาวางตู้ เดี๋ยว เอาละกู <sighs> Here goes nothing. ปล่อยกู ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ <laughs>